วาดรูป1ครั้งเอาไปทำสินค้าขายได้ถึง 9 อย่างตามแบบฉบับคนขี้เกียจค่ะ ทุกคนบนโลกใบนี้มีเวลาใน 1 วันเท่ากันก็คือ 24 ชั่วโมงค่ะ แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือการ manage เวลาให้สามารถทำสิ่งต่างๆ ที่เราต้องการได้ดีแค่ไหน วันนี้หวานจะมาแชร์วิธีการทำงานตามแบบฉบับคนขี้เกียจแบบหวาน ก็คือการวาดรูป 1 ครั้ง แล้วนำไปทำสินค้าต่างๆ เพื่อหารายได้เสริมได้ถึง 9 อย่างค่ะ เผื่อคลิปนี้จะเป็นไอเดียให้กับใครหลายๆ คนได้นำผลงานการวาดของตัวเองไปต่อยอดสินค้าต่างๆ ให้ได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังกันนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องผู้หญิงแก้มกลมก่อนนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการหารายได้เสริมด้วยการวาดรูป วิธีการทำ Digital Product และการหา Passive Income ค่ะ วันนี้หวานจะมาแชร์วิธีการทำงานแบบคนขี้เกียจตามสไตล์ของหวานนะคะ ก็คือการทำงาน 1 ครั้ง แล้วก็สามารถนำไปต่อยอดเป็นสินค้าต่างๆ ได้อีกหลากหลายอย่างนะคะ ซึ่งสิ่งที่สำคัญสำหรับการทำงานแบบนี้ก็คือการวางแผนก่อนการเริ่มทำงานค่ะ ก่อนที่จะทำงานนะคะ เราต้องมาวางแผนกันก่อนนะคะ ว่าเราจะนำผลงานชิ้นนี้ไปขายตามช่องทางไหนได้บ้าง ไปผลิตเป็นสินค้าอะไรได้บ้าง
โดยอย่างแรกเลยนะคะ หวานจะอัดคลิปตอนวาดเพื่อไปหารายได้เสริมที่ YouTube ค่ะ
อย่างเช่นรูปวาดนี้ของหวานนะคะ หวานก็ได้อัดวิดีโอ timelapse ตอนที่หวานวาด แล้วก็นำมาทำเป็นคอนเทนต์ตัดต่อวิดีโอเพื่อลงบน YouTube ช่องของผู้หญิงแก้มกลมค่ะ
ปกติหวานก็ต้องวาดรูปอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยหวานก็เลยคิดว่าเอ๊ะระหว่างการวาดเนี่ยถ้าหวานสามารถตั้งกล้อง แล้วก็วาดรูปไปด้วยตามปกติของหวานเนี่ยนะคะแล้วก็เอาคลิปไปลงในช่อง YouTube หวานก็จะสามารถมีรายได้เสริมอีกหนึ่งช่องทางก็คือจาก YouTube ค่ะ
พอหวานวาดรูปนี้เสร็จนะคะ หวานก็ส่งรูปนี้เนี่ยขึ้นไปบนโปรแกรม Adobe Illustrator นะคะ แล้วก็ไปทำการ Image Trace นะคะ เพื่อส่งขายเป็นไฟล์เวกเตอร์ตามเว็บสต็อกต่างๆ
งานชิ้นที่2นะคะก็คือการนำรูปวาดของเราเนี่ยไปขายตามเว็บ Stock Photo ต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็น Shutterstock Adobe Stock Getty Image และอีกหลายๆเว็บสต็อกนะคะ พอหวานทำ Image Trace ใน Illustrator เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ มันจะสามารถแยกกราฟิกที่หวานวาดเนี่ยออกมาเป็นชิ้นๆได้ หวานก็จะแยกออกมาเป็นชิ้นๆ แยก artboard แล้วก็เอาไปส่งที่เว็บ Canva ค่ะ
งานชิ้นที่ 3 แยก artboard ส่งขายที่เว็บ Canva ค่ะ
การแยกกราฟิกต่างๆ แยก artboard เพื่อนำไปขายที่เว็บ Canva แบบนี้เนี่ย เราก็จะได้งานออกมาหลายชิ้นเลยนะคะสำหรับส่งที่ Canva และในชิ้นงานเดียวกันนี้นะคะ หวานก็สามารถที่จะนำกราฟิกบางอันที่หวานต้องการนะคะ มาประกอบกับคำพูด เพื่อทำเป็นลายเสื้อ ลายแก้วน้ำทำส่งขายเป็นงาน POD งาน POD ก็คืองาน Print on Demand นะคะนำไปส่งขายตามเว็บไซต์ต่างๆ เช่น Redbubble Merch by Amazon ได้อีกด้วยค่ะ และอีกสินค้าหนึ่งนะคะที่สามารถเอาไปทำได้เหมือนกันนะ ก็คือ Brush Stamp ค่ะ หวานก็จะแยกกราฟิกเป็นตัวตัวเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็นำไปทำเป็น brush stamp ใน Procreate ค่ะ ซึ่งเจ้าตัว brush stamp นี้นะคะ เราก็สามารถที่จะนำไปทำเป็นสินค้า Digital Product เพื่อขายตามเว็บ Marketplace ต่างๆ ได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Etsy Creative Fabrica Creative Market Design Bundle หรืออีกหลายๆเว็บได้นะคะ และจากงานเดียวกันนี้นะคะ หวานก็จะนำไปจัด Layout ใหม่เพื่อดีไซน์ออกมาเป็น Can Glass Design ค่ะ สินค้า Can Glass Design เนี่ยนะคะ ชาวต่างชาติเขาจะซื้อไฟล์ของเราไปปริ้นลงบนเครื่อง Cricut นะคะ ซึ่งมันจะเป็นเครื่องที่คล้ายๆ เครื่องตัดสติกเกอร์ค่ะ แล้วเขาก็จะนำลายที่เราดีไซน์เนี้ยนะคะ มาแปะลงบนแก้วน้ำของเขานะคะ ก็เป็นอีกสินค้าหนึ่งที่หวานลงขายที่ร้านของหวานนะคะ
นอกจาก Can Glass แล้วนะคะ ก็ยังสามารถทำสินค้าคล้ายๆกันอย่างนี้ได้นะคะ อย่างเช่น Tumbler ขวดน้ำ หรือว่าจะเป็นแก้วกาแฟร้อนนะคะ ซึ่งคุณก็สามารถไป research ประเภทสินค้าได้จากเว็บ Etsy และก็ Creative Fabrica ได้เลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะ ตัวกราฟิกอันนี้นะคะ เราสามารถที่จะนำไปทำเป็น Display Font ได้อีกด้วยนะคะ Display Font ก็คือฟอนต์แบบประดิษฐ์ที่มันจะไม่ใช่ฟอนต์ที่เราจะใช้ทั่วไปอะนะคะ จะเป็นฟอนต์ที่เอาไว้ตกแต่งต่างๆ หรือเอาไว้ทำ header อยู่บนป้ายประกาศต่างๆ แล้วก็กราฟิกพวกนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะนำไปทำเป็น Display Font ได้ด้วยนะคะ ช่องทางการขาย Display Font ของหวานก็จะอยู่ที่ Creative Fabrica แล้วก็ Etsy ค่ะ และสินค้าประเภทสุดท้ายนะคะ ก็คือการนำภาพวาดของเราไปผลิตเป็นสินค้าต่างๆ เช่น การไปปริ้นลงบนเสื้อยืด การนำไปทำ griptok ปริ้นลงบนผ้าขนหนู ก็สามารถที่จะผลิตเป็นสินค้าเพื่อขายได้อีกช่องทางหนึ่งค่ะ ครบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการวาดรูป1ครั้งเพื่อนำไปทำสินค้าขายได้ถึง 9 อย่างนะคะ หวานก็หวังว่าคลิปนี้จะสามารถทำให้หลายๆ คนนำงานวาดรูปของคุณไปต่อยอดสินค้าอื่นๆ ได้อีกนะคะ และถ้าใครอยากจะสอบถามตรงไหน หรือว่าพูดคุย หรือว่าอยากจะแนะนำช่องทางการผลิตสินค้าได้มากกว่านี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ และถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งทิ้งไว้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ